พื้นที่บึงบรเพชรกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่ด้านหลังนี้ค่ะ เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงประชาชนในอำเภอเมือง อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันแหล่งน้ำแห่งนี้มีปริมาณน้ำเพียง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ประชาชนโดยรอบพื้นที่รับน้ำได้รับความเดือดร้อน ขณะที่หน่วยงานภาครัฐก็เร่งให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ พื้นนาที่แห้งแล้งเรือประมงที่จอดนิ่งเรียงราย สะท้อนถึงการประกอบอาชีพที่ต้องชะงัก เพราะมีน้ำไม่เพียงพอต่อภาคเกษตรกรรม ส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญ แม้แหล่งน้ำขนาดใหญ่อย่างบึงบรเพชร ยังเหลือน้ำเพียงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุทั้งหมด ตำบลวังมหากร อำเภอท่าตะโก มีสภาพเป็นน้ำเค็ม เพราะมีการสะสมของชั้นเกลือหิน เกษตรกรจึงต้องสูบน้ำจากบึงบรเพชรมาใช้ทำนา บวกกับปีนี้ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งอย่างหนัก นาในพื้นที่ห่างไกลแหล่งน้ำ ได้ผลผลิตข้าวไม่ดีเท่าที่ควร
ข้าวก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีครับเพราะทำนาแบบอยู่นาไกลไกลน้ำหน่อย ก็รับน้ำจากบึงบรเพชรอย่างเดียวเลยต้องใช้ทุนเยอะเวลาวิทย์ขึ้นมาแต่ละทีเวลาใส่นาครับทุกปีดีมากเลยครับ เมื่อที่ผ่านมานี่น้ำสมบูรณ์มามีผลกระทบอะไร อะไรลานิโยอะไรเนี่ยครับเนี่ยเพิ่งมาเป็นผลกระทบครับ
ขณะที่ชาวประมงบางส่วนก็ยังคงออกเรือไปลงข่ายดักปลาในบึงบรเพชรทุกวันอย่างเช่นเคย แม้รู้ว่าอาจไม่มีปลาติดข่าย หรือได้มาแค่ไม่กี่ตัว แต่ก็ต้องเสี่ยงเพื่อหารายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว
ก็ออกกันทุกวันเนี่ยเพราะที่เขาออกกันทุกวันเพราะอาชีพอื่นเขาก็ไม่มีก็ประมงกันทั้งนั้นหากินเช้า ตอนเช้าก็ไปสาว ตอนตอนเย็นก็ไปลงแบบเนี้ยอืมแล้วก็ตามตอนเนี้ยไม่ค่อยได้กันแล้วแต่ว่าก็ต้องไป เพราะอาชีพเขา ได้ร้อยสองร้อยเขาก็ต้องไป <laughs> เอาตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน ยี่สิบโลสามสิบโลเนี่ยก็พอเคยได้อยู่ แต่ช่วงนี้ไม่ไม่ได้เลยห้าตัวนี่เต็มที่เลยเนี่ยตอนนี้นะ
ผลกระทบจากความแห้งแล้งลามไปถึงผู้ประกอบการที่รับซื้อปลาสดจากบึงบรเพชรไปแปรรูป ที่เคยรับซื้อปลาสดได้วันละหนึ่งตัน แต่ปัจจุบันได้เพียงวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมเท่านั้น
ปีนี้น้ำแห้ง ก็ได้ คือไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมอย่างที่เคยได้ไง เคยได้วันหนึ่งเป็นตันแต่ตอนนี้ก็ได้แค่ร้อยสองร้อยโล มันไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนจ้ะ หาไม่พอกินไม่พอใช้ชาวบ้านก็ไม่พอใช้ไม่พอกินกันน้ำมันก็แพงเนาะ ตอนนี้น้ำมันแพงบางคนออกไปไม่พอค่าน้ำมันเลย แย่ปีนี้ คนหาปลาในบึงอะแย่ หนักในรอบกี่ปีก็ไม่รู้นะปีนี้หนักที่สุดเนี่ย แล้วเมื่อเนี่ยหนาฝนตกสองสามวันเนี่ยออกได้หลายลำแหละเริ่มเริ่ม แต่ว่าปลาก็ไม่มีเหมือนเดิมปลาไม่ได้ น้ำมันน้อยได้มาก็ไม่ปกติปลาปีนี้ ปลาผอมปลาผอมมากเลย
ปัญหาที่เกิดขึ้นภาครัฐเร่งแก้ปัญหา เติมน้ำเข้ากักเก็บในบึงบรเพ็ดให้ได้ตามเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ภายในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะเพียงพอไปจนถึงช่วงฤดูฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควบคู่ไปกับการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ถึงการลำดับความสำคัญของการใช้น้ำ และการรณรงค์ประกอบอาชีพที่ใช้น้ำน้อย
ที่กรมชลประทานคาดการณ์ว่าน้ำในบึงบรเพชรปีนี้จะมีประมาณ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุทางจังหวัดนครสวรรค์นะครับจึงได้ระดมสรรพกำลังนะครับหาแนวทางต่างๆเพื่อจะเติมน้ำในบึงบรเพชรเพื่อให้ได้ระดับเก็บกักที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปว่าทุกวันนี้ งดการทำนาปีต่อเนื่องนะครับพูดง่ายๆก็คือขอความร่วมมือเกษตรกรนะครับ เอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆหนองคลองบึงเอาไปใช้ทำนาปีต่อเนื่องเพื่อเป็นการประหยัดน้ำพร้อมกันนั้นก็ให้เก็บกักน้ำอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดและก็ลดการสูญเสียน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติมากที่สุด
การใช้น้ำ ไม่สามารถใช้น้ำได้เหมือนกับปีที่แล้ว น้ำที่มีอยู่ขณะนี้เราจะต้องมาใช้เพื่อน้ำกินน้ำใช้หรือน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคก่อน อันที่สองก็คือน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ หลังจากนั้นเนี่ยจึงจะเอามาดูเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตร อย่างไรก็ตามเมื่อเกษตรกรเนี่ยเขางดการทำนาเนี่ยเขาก็จะสูญเสียรายได้ จังหวัดเราจึงได้มีโครงการเราเรียกว่าโครงการเมนูอาชีพทางเลือกเพื่อส่งเสริมอาชีพที่มีการใช้น้ำน้อย เพื่อเป็นการชดเชยอาชีพการปลูกข้าวซึ่งไม่สามารถปลูกได้ อาชีพเสริมก็เช่นเรื่องของการทำนาหญ้า การเลี้ยงปลาในกระชังบก เรื่องการเลี้ยงไก่พื้นเมือง เรื่องการการทำการแปรรูปสินค้าจากประมง
ภัยแล้งที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทั้งภาคเกษตรกรรมและครัวเรือน หากชาวนาเรียนรู้การปรับตัว ปรับใช้พันธุ์ข้าวที่เหมาะสม เลื่อนเวลาการปลูกข้าว ก็จะลดความเสี่ยงความเสียหายจากการขาดแคลนน้ำ และหากชาวบ้านปรับวิถีชีวิตการประกอบอาชีพ ปฏิบัติตามคำแนะนำของภาครัฐ พร้อมตระหนักถึงคุณค่าของน้ำ เพื่อผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งปีนี้ไปให้ได้